โยสวัสดีครับ iamSK นะครับ ช่วงประมาณปลายปลายเดือนกุมภาพันธ์ 2567 ผมได้เขียนบทความเกี่ยวกับการทำ LinkedIn Verification หรือการเพิ่มเครื่องหมายตราโล่ ให้แสดงอยู่หลังชื่อของ LinkedIn Profile ของเรานะครับ เพื่อยืนยันตัวตนว่าเราเป็นตัวตนจริง ๆ ซึ่งการยืนยันนั้นก็ทำด้วยการใช้พาสปอร์ตหรือบัตรประชาชนประกอบกับการยืนยัน เดี๋ยวผมจะเพิ่มลิงก์เอาไว้ให้กันแล้วกันสำหรับคนอื่นๆ ที่มาผ่านแพลตฟอร์มอื่นเช่น TikTok หรือ YouTube นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้สักแถวนี้แล้วกัน เพื่อที่คุณสามารถจะเข้ากลับไปอ่าน วิธีการทำ LinkedIn Verification ได้นะครับ ถ้าคุณยังไม่มี แต่มันไม่จบแค่นั้น จะเห็นสังเกตเห็นว่าหลังชื่อโปรไฟล์ผมมันมีรูปลำโพงวางอยู่ด้วยนะครับ ตรงนี้ LinkedIn เรียกว่า LinkedIn Verification หรือ โทษทีฮะ LinkedIn Pronounciation ขอพูดผิด LinkedIn Pronounciation เพื่อบอกให้รู้ว่าชื่อ ของเรานั้นออกเสียงอย่างไร เพราะว่าชื่อคนไทยเท่าที่ทราบอยู่แล้วจะออกเสียงได้ยากมาก โดยเฉพาะยิ่งการเขียนเป็นภาษาอังกฤษ ตรงนี้ LinkedIn ได้เพิ่มฟังก์ชันนี้ขึ้นมาเอาไว้ให้ในตัว LinkedIn Application ด้วยนะครับ ลองดูว่ามันทำอะไร ผมแตะที่ลำโพงที่ข้างชื่อผม
Hi there, this is Sompop Kritayawaragun. Nice to meet you.
เห็นไหมครับว่ามันเป็นการออกเสียงหรือ Pronounciation เพื่อบอกให้รู้ว่าชื่อผมนั้นออกเสียงภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยว่าอย่างไร ลองฟังอีกรอบหนึ่ง
Hi there, this is Sompop Kritayawaragun. Nice to meet you.
เห็นไหมครับว่า ฟังก์ชันนี้มีประโยชน์มาก แล้วก็สามารถทำได้เองทำได้ทุกคนที่มี LinkedIn Profile เพื่อเสริม ให้รู้ว่าฝรั่งหรือชาวต่างชาติรู้ว่าสามารถอ่านชื่อและออกเสียงชื่อของเราได้อย่างไร ไม่ยากเลยครับ เข้ามาที่ LinkedIn Profile เราเองแล้วกดเครื่องหมาย Edit ที่เป็นดินสอตรงนี้ ก็จะเปิดเข้าสู่โหมด Edit ของตัว LinkedIn ของเราเอง จะเห็นว่ามันมีฟังก์ชันที่เรียกว่า Audio Recording เห็นไหมครับตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเครื่องหมายดินสออยู่เช่นเดียวกัน ก็อีกทีครับกดที่ดินสอ ทีนี้ก็จะมีเมนูผมขึ้นมาว่า สามารถที่จะลบ Pronounciation ที่มีอยู่แล้ว นะครับ หรือว่าจะสร้าง record หรือบันทึก Pronounciation อันใหม่ได้เลย เดี๋ยวเราบันทึกอันใหม่กันนะครับ กดบันทึก record new Pronounciation นะครับ ก็จะเกิดเมนูขึ้นมา ที่มีรูปไมโครโฟน ให้เราสามารถจะอัดเสียงเพื่อบอกให้รู้ว่าชื่อของเรานั้นออกเสียงอย่างไร วิธีการก็กดแช่ที่ตัวไมโครโฟนตามภาพ Hello, this is สมภพกฤตยาวรกุล Nice to meet you. Thank you.
อัดเสียงเสร็จแล้วลองฟังดู
Hello, this is Sompop Kritayawarakul. Nice to meet you. Thank you.
ผมรู้สึกว่าผมพูดเร็วไปหน่อย ผมไม่เอาละผมอัดใหม่เพื่อจะได้พูดให้ช้าลง เพื่อให้ชาวต่างชาติสามารถฟังเสียงและออกเสียงชื่อผมได้อย่างถูกต้อง ลอง retake โอเค replace ใหม่นะครับ Hello, this is สมภพกฤตยาวรกุล Nice to meet you. Thank you. ลองอัดดูแล้วลองฟังดู
Hello, this is Sompop Kritayawarakul. Nice to meet you. Thank you.
เมื่อเราถูกใจกับเสียงที่เราอัดแล้วก็กด apply แล้วก็กด save เท่านี้เองเสร็จแล้วนะครับ มันบอกว่า save เสร็จแล้ว เดี๋ยวลองฟังเสียงที่ผมเซฟไปใหม่เมื่อสักครู่หนึ่งเมื่อสักครู่นี้
Hi there. This is Sompop Kritayawarakul. Nice to meet you.
เกิดอะไรขึ้นบางอย่าง เดี๋ยวลองเข้าไปอัดใหม่ New Pronounciation. Hello, this is สมภพกฤตยาวรกุล Thank you. Apply แล้วก็ save ลองดูซิว่าจะได้ไหม เซฟเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวลองฟังดู
Hello, this is Sompop Kritayawarakul. Thank you.
เย่ได้แล้วนะครับ ลองไปทำกันดูนะครับ นี่เป็นการเพิ่มอีกความสามารถหนึ่งให้กับตัว LinkedIn Profile ของเราเอง เพื่อให้ชาวต่างชาติที่เข้ามาดูโปรไฟล์เรา สามารถรู้ว่าชื่อของเรานั้นจะออกเสียงอย่างไร ลองไปทำดูครับ iamSK สวัสดีครับ